โอเค ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับร้าน BoardGame Academy นะครับ ตอนนี้ก็ มีวางจำหน่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกม Summoner Master นะครับ แล้วก็ Quest Master Mage Battle นะครับผมหรือรวมไปถึง Small World นะครับผมในเครือของการ Summoner Master เนี่ยฮะก็จะมีสินค้าเหล่านี้ด้วยเนาะก็สำหรับใครที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับ สามารถแวะไปใช้บริการได้เลยนะครับผมก็ รับรองได้ว่าบรรยากาศร้านดีมากๆนะครับผมนะลองไปใช้บริการดูครับ โอเคกราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยครับ อยู่กับ deck Nightmare นั่นเองนะฮะ ก็เป็น deck ที่ถูก request มาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ทำให้สักทีนะครับผมก็มีเวลาแกะเทคนะครับ ความสามารถ แต่จริงๆเนี่ย ต้องบอกว่า เออมันเป็นตัว deck ที่ถูก fix ตัวเล่นนะครับผม นั่นก็คืออ่า คือเมลฟิลเนี่ยจะเก่งสุดนะครับในเรื่องของการ wake up ได้ก็คือเราจะต้องมีแค่มีแต่ seal name Nightmare นะครับผมและหรือชุด เอ็ม หนึ่ง ใน deck เราเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการขีดจำกัดในเรื่องของการจัด deck ผมมองว่ามันจัดง่ายมากๆเลยนะครับผมก็ไปดู seal กันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างเนาะโอเคครับก็เริ่มจากที่ตัวซ้ายครับตัวแรกเลยนั่นก็คือเมลฟิตอ่า The Nightmare นะครับ Necromancer นะครับผมคนนี้เป็น Mage แล้วก็เป็น Evil ด้วยนะครับผมก็เป็นธาตุมืดเลเวลสองนะครับเป็นพิคาไลสองค่าโจมตีสอง Attack โดยทั่วๆไปไม่ค่อยมีอะไรครับผมก็คือ Attack สิบนะครับผมมีท่ารวมร่างโจมตีออได้นะครับผมต้องบอกว่าเมลฟิตเนี่ยมี Shade Off ด้วยนะครับก็คือเป็นแบบว่า name Pegasus แล้วก็ name Unicorn ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น Shade Off promo ด้วยนะครับผมคือเป็นหลายเฉดมากๆนะครับผมใน text box ครับ ability บอกว่าสามารถ wake up ได้นะครับผมถ้ามีแต่ Seal Name Nightmare และหรือใน เอ็ม หนึ่ง ใน deck ของเรานะครับผมก็คือโดดเลยนะครับผมเริ่ม turn ปุ๊บก็กระโดดดึงลงมาได้เลยนะฮะแล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่ามี name Nightmare อื่นในสนามเรานะครับผมเมื่อจบ sub turn โจมตีของเราสามารถนำ name Unicorn นะครับผมหรือ name Pegasus ชุด เอ็ม หนึ่ง นะครับผม เลเวลหนึ่งหรือ สาม เรานะครับผมในมือหรือในกองเราเนี่ยลงชายหรือ remove seal นั้นเลยนะครับผมอ่าหนึ่งใบ ในชาย จากนั้นไล่ฟรี name Nightmare นะครับผม Attack ปกติ เจ็ด ขึ้นไปนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้นะครับผมที่ไม่ใช่ชื่อการ์ดใบนี้นะครับผมหนึ่งใบในกองเราต้องบอกว่า ability นี้เราต้องอ่านดีๆเลยครับคือมันเป็น ability ที่อธิบายยาวมากนะครับผมเอาเป็นว่าผมย่อให้แล้วกันนะครับผมก็คือในเรื่องของการ remove เนี่ยนะครับผมหรือนำลงชายเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น Unicorn Pegasus ในชุด เอ็ม หนึ่ง ที่เป็นเลเวลหนึ่งหรือเลเวลสามเนี่ยครับผมเนาะในมือนะครับผมหรือในกองเนี่ยลงชายหรือ remove seal นั้นในชายนะครับผมคือแบบเป็น ability ที่แอบดูวุ่นวายไปนิดนึงนะครับผมก็ตามสภาพครับหลักๆก็คือให้เกิดตัว attack ปกติ เจ็ด นั่นเองนะครับผมจริงๆแล้ว attack ปกติ เจ็ด ก็มีอยู่ตัวเดียวใน deck เลยนะครับนั่นก็คือ Nightmare Dragon นะครับผมเนาะอ่ะตามนั้นแหละ นะฮะ ก็เป็น ability ยาวๆครับ คนนี้บอกว่า name Pegasus นะครับผมหรือ name Unicorn เรา Attack บวกสอง Defense บวกสองนะครับผมแล้วก็อันต่อมาก็คือ name Nightmare นะครับผมชุด Awakening เราเนี่ย ability สูญเสียไม่ได้เออสูญเสียโดย Mystic ศูนย์ turn ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ name Nightmare ของเรานะครับผมใบอื่นเรา Attack บวกสองถ้าเป็น Nightmare Dragon นะครับ Attack จะบวก สิบสาม และยกเลิก Mystic ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับผมยกเลิกไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า ออกมา buff นะครับค่าพลังให้เพื่อนนั่นเองครับเป็นตัว wake up ออกมาไม่ค่อยได้ทำเกมสักเท่าไหร่นะฮะเป็นตัวเดียวที่อธิบายยาวมากนะครับผมอ่ะโอเคขยับมาครับไปตัวต่อไปนั่นก็คือ Hollow Nightmare Rider นะครับผมเป็น Evil เป็น Night นะครับธาตุมืดเช่นกันนะครับเลเวลสองต้องบอกว่า deck นี้มืดหมดเลยแล้วกันนะฮะ Attack สิบเอ็ด Defense สิบเอ็ด Speed สี่นะครับผมคนนี้รวมร่าง Evil ใบเดียวเนี่ยสามารถพลังเป็น สิบสี่ แล้วก็โจมตีได้ถึงสอง time ผมบอกได้เลยว่าคนนี้เป็นตัวไล่ตีได้นะครับผมอ่ะ ability เข้ามาครับบอกว่าเข้ามาจากการไล่นะครับผมสามารถไล่ฟรี seal name Nightmare หนึ่งใบในมือเราที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน สอง ครั้งต่อ sub turn นะ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีนะครับ seal หนึ่งใบ Attack และ Defense นะครับลบสองตาม name Nightmare ในชายเราสอง turn ยกเลิกไม่ได้นะครับผมก็เป็นการตีแบบกดยกเลิกไม่ได้นะครับถ้าจะแก้เทคนี้เนี่ยขอสูญเสียเพียวๆนะครับผมอ่าแล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูก sacrifice นะครับผมโดย Nightmare ของเราเนี่ยเราสามารถจั่ว Mystic หนึ่งใบนะครับแทนการนำไปยังชายนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานหนึ่งครั้งต่อ sub ต้องบอกว่าในเรื่องของการ sacrifice แล้วยิง Death Curse นะครับ deck นี้มันสามารถเอามาเจ้า Death เจ้า Hollow นี่แหละครับผมเนาะตามสภาพครับขยับมาดูตัวถัดมาครับใบนี้น่าจะเห็นกันมาสักระยะแล้วนั่นก็คืออ่า Nightmare Rider The Awakening นะครับผมอ่าเป็น Evil เป็น Night ครับผมคนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถแอบตีได้นะครับผมค่าพลังก็ดูดีน่ารัก สิบเอ็ด นะครับผมก็ดูไม่มีอะไรแต่ค่าไล่เขาหนักมากเลยคือไล่สี่นะครับผมแต่ต้องบอกว่าใบนี้เนี่ยมันไล่จากมือได้นะครับผมอ่ะเข้าไปดู ability กันก่อนครับบอกว่าเข้ามานะครับสามารถเลือกหนึ่งอย่างก็คือชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผมเลือกหนึ่งอย่างเลือกอันแรกบอกว่าไล่ฟรี Mystic Name Hell หนึ่งใบที่เป็น Entopia หนึ่งใบในกองหรือชายเรานะครับผมแล้วก็เลือกอันที่สองบอกว่านำ seal name Nightmare หนึ่งใบในมือหรือกองเราไปยังชายนะครับผมจากนั้นเราจั่ว Mystic หนึ่งนะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการนำไปยังชายเนี่ย Nightmare ไม่ต้องห่วงเลยครับตัวขุดกลับมาจากชายเยอะมากนะครับผม ก็จะได้เป็นท่าแบบสเปรย์ไล่ฟรีจากชายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่า Wake Touch ครับเมื่อมี name Nightmare ในชายเรานะครับผมมีการตายเกิดขึ้นลงไปในหลุมมี Nightmare แล้วนะครับผมใบนี้ก็จะได้รับ Wake Touch นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกครับเป็นตัวแอบตีได้นะฮะ แล้วก็ skill ครับอ่าอันนี้น่ารักที่ผมบอกเลยก็คือว่าสามารถไล่ฟรีการ์ดไปนี้จากมือเมื่อมี Evil Knight นะครับผมอ่าธาตุมืดหรือ name Nightmare ฝ่ายเรานะครับผมสามารถโดดแบบ interfere ได้จ่ายสอง เอ็ม พี เท่านั้นนะครับผมอ่ะสำหรับใบนี้เนี่ย ดูแล้วเป็นตัว support เติมเกมได้ดีเลย ต่อไปครับผมตัวทางขวานะครับผม Red Eye Nightmare นะครับผมคนนี้เป็น promo นะครับผมเป็น Evil ธาตุมืดเลเวลสอง เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีหนึ่งคนนี้เนี่ย ไม่ใช่ตัวตีผมคิดว่านะ แต่ว่าในเรื่องของ ability ตั้งโต๊ะเนี่ยผมว่า support board ได้ดีเลยนะครับ นั่นก็คือ Death Curse จาก Name Nightmare ฝ่ายเรายกเลิกไม่ได้นะครับผมโอ้เป็นการ Death Curse ที่แบบว่าต้องขอสูญเสียนะครับผมยกเลิกไม่ได้นะฮะแล้วก็หรืออีกทางหนึ่งก็คือต้องรักษานั่นเองนะครับผมแล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายโดย skill หรือ ability ของ Name Nightmare ฝ่ายเรานะครับผมสามารถไล่ฟรีการ์ดไปนั้นนะครับผม โอ้โหสุดยอดเลย โอ้สามารถไล่ฟรีมันนะครับผมเมื่อมันตกชายโดย skill ability ของ Name Nightmare ฝ่ายเรานะครับสามารถไล่ฟรีมัน แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ มี ability ต่อมาด้วยบอกว่าเมื่อ Name Nightmare ฝ่ายเรานะครับตกชายจากกองโดยผลของ Name Nightmare สามารถไล่ฟรี seal นั้นนะครับหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้นะฮะก็เป็นตัวที่แบบว่าเห็นคนลงหลุม หรือตัวเองลงหลุมก็กลับมาเองได้นะครับผมแล้วก็ Death Curse ทำให้ยกเลิกไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอเคไปดูตัวถัดไปครับ โอเคครับ มาดูตัวที่สองครับเอ่อเอ่อตัวเลเวลสองตัวถัดมาครับผมก็คือ Heartless Nightmare นะครับผม Maiden นะครับผมอันนี้เป็นชุด starter นะครับผมก็เป็นซิลเลเวลสองนะครับ เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีหนึ่ง Attack สิบ Defense สิบเอ็ด Speed สี่นะครับอยู่ในชุด starter ถ้ารวมร่างไม่ต้องไปคิดมากครับ ตัวนี้เป็นตัวปั๊มพลังนั่นเองนะฮะนะครับมี ability บอกว่านะครับถ้าเป็นใบรองให้กับ Knight นะครับที่เป็น Name Nightmare นะครับผมโจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้นะครับผมก็คือไปรวมร่างให้ใครคนนั้นบินข้ามไลน์ได้นั่นเองนะฮะก็แนะนำเลยครับว่ารวมร่างกับฮอนโลครับฮอนโลก็จะเป็นตีสอง time ข้ามไลน์เป็นนะฮะ แล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่า Name Nightmare ชุด promo นะครับฝ่ายเรา Attack บวกสอง Defense บวกสองนะครับผมแล้วก็เป็น ability ถัดมาครับบอกว่า Name Nightmare ชุด ผมเรียกชุดชื่อนี้ไม่ถูกอะชุดเกือกม้าฝ่ายเรานะครับผม Attack บวกสี่ Defense บวกสามนะครับผมก็ต้องบอกว่ามันสามารถปรับไปเล่นชุดเก่าได้อะเนาะตามสภาพฮะแล้วก็ในเรื่องของการ sacrifice แล้วก็ยิง Death Curse นะครับนั่นก็คือตัวเจ้า Heartless นี่เองนะครับผมก็คือ sacrifice Seal Name Nightmare หนึ่งใบนะครับผม <coughs> ซิลหนึ่งใบติด Death Curse นะครับยืน Attack Line จ่ายสาม เอ็ม พี นั่นเองนะครับผมก็ตามสภาพครับผม ขยับมาดูตัวทางขวาครับผมนั่นก็คือเจ้าบอริเกตนะครับ Nightmare นะครับผมเป็น Evil Level สอง เป็นชุด starter เหมือนกันนะครับคนนี้ก็เป็น หนึ่ง ตัวที่แอบตีได้นะครับผมก็ด้วยพลังแค่ สิบเอ็ด นะครับผมรวมร่างก็คือรวมร่างก็เป็นแค่ สิบสาม เท่านั้น แต่มี ability บอกว่าถ้ายืน alone นะครับผมการ์ดใบนี้ attack บวกสองและยกเลิก mythic ฝ่ายตรงข้าม โอ้โห เทคนี้เนี่ยคืออลังการซะเมื่อไหร่นะครับผมยืน alone ตัวเดียวนะฮะ อ่าโอเค แต่ ability ถัดมาเนี่ยดูดีนะครับผมก็ต้องบอกว่าการ์ดใบนี้บวก attack ตาม Name Nightmare ในสนามและในชายเรานะครับยิ่งสเปรย์ได้เร็วได้เยอะนะครับคนนี้ก็จะตัวใหญ่เวอร์นะครับผมอย่างที่บอกเลย แล้วก็มี ability นะครับอันนี้ support ตัวเล่นโดยเฉพาะนะครับผมนั่นก็คือเจ้า ชื่อของมันเลยนะครับเป็น Nightmare Centaur แล้วกันผมจำชื่อไม่ได้อ่านไม่ออกนะครับ พิซเดลอสอะไรสักอย่างนะครับผมอ่ะตามนั้นครับ ฝ่ายเรา Attack บวกสาม Defense บวกสามและอยู่ในสภาพ Double Combination นะครับก็คืออยู่ในท่ารวมร่างเลยนะฮะ แล้วก็ เมื่อการ์ดใบนี้ตกชายนะครับผมจากกองโดย Name Nightmare นะครับผมไล่ฟรีการ์ดใบนี้นะครับผมจากนั้นเราได้จั่ว Mystic Card หนึ่งใบนะครับผมก็เป็นการแบบกระตุกมาโดย Nightmare ครับตกชายไล่ฟรีได้จั่ว Mystic หนึ่งก็ดูดีฟาร์มเร็วดีนะครับผม อ่ะโอเค ต่อไปไปดู head หลักของ deck นี้ครับ นั่นก็คือ เจ้า Nightmare Dragon นั่นเองนะครับผมคนนี้เป็นตัว promo นะฮะเป็น Dragon level สามนะครับผมติด Name Nightmare ธาตุมืด เอ พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสอง Attack สี่ Defense เจ็ด Speed ห้าโอ้โห หลายคนบอกบอกพลังกระจิ๋วหลิวมากนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ตอนที่เราอ่านไปก็คือตัวเมลฟิตเนี่ย สามารถบวกพลังให้คนนี้ตั้งเท่าไหร่นะ สิบห้า จุดนะครับผมนะก็คือแบบโอ้ได้บวกพลังตั้ง สิบห้า จุดก็คือยืนออกมาก็เป็น สิบเก้า เลยนะครับผมก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับผม มีท่ารวมร่างครับ แต่ท่ารวมร่างผมไม่ค่อยได้ซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารวมร่างมาก็พลังอุ้งอิงดีนะครับ ยืน at สิบนะครับ รวมร่างสองใบก็เป็นตีอยืน at สิบนะครับผม เอ พี โจมตีห้าหน่วยนะฮะ ก็ไปดู ability ดีกว่าครับ บอกว่า name Nightmare ใบอื่นฝ่ายเรา attack บวกสอง defense บวกสองนะครับผม แล้วก็มีการหนึ่งบอกว่าขณะที่การ์ดใบนี้ต่อสู้นะครับ การ์ดใบนี้ attack บวกสองตามเลเวลของซิลในชายเรานะครับ ก็คือถ้ามีการตายเยอะๆๆก็จะกลายเป็นพลังบวกสองนะครับตามเลเวลในชายนะ แล้วก็มีการ growth ด้วยนะครับผมหรือ generation นะครับผมบอกว่า Dragon ธาตุมืดหรือ name Nightmare นะครับผมก็การ์ดใบนี้เนี่ยจะได้รับ ability ดังนี้ครับบอกว่า การ์ดใบนี้ยกเลิก skill ability ของซิลฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็ตามสภาพเลยนะฮะ โอเคหมดไปนะครับผมแล้วก็ขยับมาตัวที่ เป็น Nightmare Pegasus นะครับ คนนี้เป็นชุด เอ็ม หนึ่ง แล้วก็เป็นเลเวลสามด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้เอามาทำอะไรใน deck เลยนะครับผมคือไม่ได้เอาเขาออกมาตีหรือทำ combo อะไรนะฮะ คือมีมีเหตุผลที่ต้องใส่มาก็คือให้เมลฟิลรีมูฟครับ แค่นั้นเลยครับ แล้วก็จะได้เกิด Nightmare อย่างที่ผมบอกก็คือจะได้เกิดเจ้าเอ่อ attack ไม่เกิน เจ็ด ถูกไหมฮะ นั่นก็คือเจ้า Nightmare Dragon นั่นเองนะครับผม นั่นแหละครับผมก็คือเหตุผลหลักๆที่ผมใส่มา โอเค มาบนะขออนุญาตปรับกล้องนี่ครับผม คือหน้าตาของ deck นี้ทั้งหมดนะครับผมต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่ deck ที่ต้องอิน Mystic นะครับผมคือเล่นกับ deck อะไรก็ได้นะครับ ไม่ผูกมัดไม่แบบไม่ลงมา search มิดอะไรทั้งนั้นนะฮะแต่ว่ามีการสเปรย์ลงมาลากพวกลงหลุมได้จั่วเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นฟาร์ม Mystic เร็วมาก ไม่ว่า ผู้เล่นเนี่ยจะเอาไปเล่นกับ Mystic ชนิดไหนต้องบอกว่า deck นี้เล่นได้หมดนะครับผมเนาะเป็นการ flow ในเรื่องของการ Mystic ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมรูปแบบของเกมก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะเป็นการใช้ท่าตีนะครับผมสลับกับการยิง Death Curse ให้ฝั่งตรงข้ามแก้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ด้วยความที่มันเกิดเร็วอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการสร้างทีมสร้างบอร์ด ผมมองว่าค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างไวนิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นอะไรที่ตัวเล่นมันน้อยแล้วมัน fix อยู่แล้วนะครับบวกกับตัวเล่นมันไม่ได้ผูกกับ Mystic ชนิดอื่นๆ หรือผูกกับอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการ spoil text ผมจัดออกมาผมคิดว่าแค่นี้ผมเล่นได้แล้วนะครับผมแต่สำหรับผู้เล่นที่เป็น pro player แล้วนะครับผมก็ขอความรู้หน่อยครับว่า deck เนี้ยมันสามารถโมอะไรได้อีกไหมนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเลยว่าใน deck เนี้ยมันจะต้องเป็น name Nightmare หรือว่าชุด เอ็ม หนึ่ง เท่านั้น ซึ่งในชุด เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเป็นการ์ดยุคเก่าซึ่งผมมาไม่ทันนะครับผมผมเลยไม่รู้ว่ามันจะปรับไปเล่นกับอะไรได้บ้างนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงต้องฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมโอเค สวัสดีครับ